วันนี้จะพาไปดูว่าคนบ้านนอกอย่างเราเนี่ยไปซื้อของได้ที่ไหน ของสดของแห้งอะไรต่างๆ ไปดูวิถีชาวบ้านดีกว่า ดังนั้นวันนี้แม็กจะพาทุกคนไปที่ห้างสรรพสินค้าบ้านนอก
แมคก้า
สวัสดีจ้ะทุกคนวันนี้เปิดตัวที่ถนนเรดคาร์เป็ดทางที่ดินแดงนั่นเอง วันนี้คนงานชวนไปช้อปปิ้ง แล้ววันนี้ก็นำทีมโดยมือซ้ายของแม็กเองก็คือเจต้อยฝ่ายเสมียนกองแท็กของแม็กนี่แหละ แต่ว่าพาจะไปดูสิว่าเธอฝุ่นตลบอบอวนไปหมดหน้าตา ฉันผมฉันก็ยิ่งทองทองอยู่ ก็จะทองไปใหญ่แล้ว เจต้อยโค้ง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 โอ้ยแล้วฉันบอกว่าเบาๆเบาๆนางก็ไม่บอกฉันก็เออไปเลยไปเลยเดี๋ยวฉันจะดูวัวข้างทางดูวิวดูอะไรไปดีกว่าฉันเบื่อเธอฉันจะไม่ไปกับเธอละนี่ก็เข้าสู่ถนนคอนกรีตสักทีฉันจะได้ไม่ต้องเจอฝุ่นยายต้อย แล้วก็เข้าสู่ถนนคอนกรีตลูกระนาดเหมือนเดิมจ้าพวกเธอไม่หลับในแน่นอนเจอถนนแบบเนี้ย พอมาถึงหมู่บ้านเจ๊ต้อยหายไหนฉันขี่รถตามหาในหมู่บ้านไม่รู้หายไปไหนไม่รอละขี่รถผ่านมาว้าวร้านพวกนี้มันเหมาะกับแม็กซ์สุดๆเลย ว่าเป้าหมายแล้วก็คือห้างสรรพสินค้าบ้านนอกดังนั้นไปห้างสรรพสินค้า นี่ไงก็ถึงแล้วห้างสรรพสินค้าบ้านนอกบ้านนอก พอเดินเข้ามาในร้านเนี่ยนะมันก็จะมีอะไรต่างๆเยอะแยะไปหมดแต่สะดุดตาก็คือ นี่ไง มิกกี้เมาส์หนูสีส้ม <laughs> ของเล่นโบราณอะแล้วก็มีขนมขนมมีอะไรเยอะแยะมากมายให้เราเลือกสรรนะพวกเธอมันก็มีพงมีผักเราผ่านผ่านไปเถอะแม่ไม่กินผัก มีขนมจงขนมจีนปลาทูอะไรอย่างเงี้ย ไปดูซิว่ามีอะไรที่พร้อมกิน ก็มียายนั่งดูทีวีโดยที่ไม่แคร์สื่ออะไรทั้งสิ้น กับข้าวมันก็จะหมดแล้วอะมาช้าไปหรือเปล่า ไปดูของสดก็คุณแม่ครัวรัตนาก็หยิบไก่ขึ้นมาเจ้เอาไก่สะบอหรือสิเอาลูกซินสิเอาหมูยอแบบฉันขี้เกียจทำอาหารไงเลยมาดู มีหม่ำมีไส้กรอกก็มีผักที่ใส่กระมังไว้แบบนี้ด้วยนะแปลกอะดูแผนกอื่นดีกว่าแผนกเครื่องใช้เหรอฉันหาของไม่เจอนะถ้าจัดของแบบนี้ เอาล่ะก็ดูไปเรื่อยๆเลือกไปเรื่อยๆแต่สิ่งที่ทำให้เราประหลาดใจมากที่สุดก็คือบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเนี่ยหม้อแปลกๆทั้งนั้นเลย ก็มาดูของแห้งแม่ครัวรัตนาก็เลือกของแห้งไปแล้วก็มาดูแผนกเบเกอรี่ดีกว่า ที่เหมาะสมกับเราเราเป็นสายสาวหวานนะเนาะต้องกินขนมเบเกอรี่ แล้วก็ไปต่อด้วยผลหมากรากไม้มีองงองุ่นส้มแอปเปิลไม่เหมาะกับแม็กว่ะก็ให้เขาเลือกไปเดี๋ยวแม็กขี่รถออกมาดีกว่า เพราะว่าสิ่งที่แม็กจะเอาก็คือสิ่งที่แม็กจะพร้อมกินเท่านั้นข้าวเหนียวตูดไก่ปิ้ง หมูปิ้งอะไรอย่างเงี้ยปลาดงปลาดุกเนี่ยกินค่ะ มีทอดกล้วยด้วยนะ แต่แม็กไม่กินกล้วยสุกอ่ะแม็กเอากลับไปเอาคิดฉันดีกว่า ฉันชอบแบบนี้ฉัน in love ของมันมันๆซื้อเสร็จแล้วก็พากันกลับตามภาษาสาวบ้านนอกบ้านนาขี่รถซ้อนท้ายกันไป วันนี้พอแค่นี้ก่อนฝากกดติดตามช่องแมคก้าด้วยนะจ๊ะ เวลามีคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดไง
แมคก้า